สวัสดีครับ ผู้ที่มี ใจรักเกษตร ทุกท่านนะครับ วันนี้ ณรงค์ศักดิ์ฟาร์มนะครับ ภูมิใจจะมานำเสนอ ผลงานนะครับสิ่งที่ ได้ทำไปแล้ว สองปีนะครับก็คือ ทำให้ ต้นมะนาวนะครับมีต้นมะกรูดเกิดด้วย ในต้นมะนาวเนาะ สองปีซึ่งก็มีการแตกยอดแตกอะไรมาก็ จำนวนมากแต่เดี๋ยวยังไงจะพาไปชมกันนะครับ เเดี๋ยวแนะนำตรงนี้กันก่อนอันนี้เป็นมะนาวที่ ปลูกไว้จากเมล็ดครับผม ให้ผลไปแล้วหนึ่งลูกนะครับเมื่อ สองเดือนที่ผ่านมาเก็บไปรับประทานแล้วนะครับ เหตุผลที่ ต้องปลูก เป็นแบบ เมล็ดไว้เนื่องจากว่ามะนาว เมื่อเราไปขยายพันธุ์ต่อนะครับ ก็จะทำให้มีอายุที่ยืนเนาะ ถ้าเกิดมะนาวอายุต้นสองปีแล้วถ้าเราไปตอนกิ่ง นะครับกิ่งใหม่ที่เกิดขึ้นเหมือนกับว่าเกิดใหม่ก็จริง นะครับแต่ก็ถือว่ามีอายุสองปีเพราะฉะนั้น โดยเฉลี่ยแล้วมะนาวก็เป็นพืชที่อายุยืนนะครับถ้าเกิดว่า ดูแลดีก็ไม่น้อยกว่าสามสิบปีเช่นเดียวกัน เนาะ เพราะฉะนั้นก็ ปลูกไว้เพื่อที่จะขยายพันธุ์ในอนาคตเป็น แป้นพิจิตรนะครับดกพิเศษแต่เป็นการเพาะจากเมล็ดนะครับ อันนี้คือต้นต้นหนึ่ง ส่วนต้นนี้นะครับเป็นการ ตอนกิ่งนะครับใบก็ร่วงไปเมื่อ ช่วงแล้งที่ผ่านมา แต่ก็มีผลนะครับ นี่ผลของเขา จริงๆก็จะติดดกนะครับผลนี่จะ เเป็นพวงๆเลยนะครับเป็นพวงๆเลย ก็รู้สึกว่าตอนนี้ก็มีอยู่สอง สาม สี่ ห้า หก หก เจ็ด แปดนะครับ ที่พอจะนับเห็นเก้านะครับก็ประมาณสักสิบลูกอยู่ครับ ที่พอจะมองเห็นนะครับ แต่เอาละก็อันนี้กินผลไปแล้วนะครับให้ผลดกมากนะครับเมื่อ สองเดือนที่ผ่านมาเราเก็บไป ดูสภาพต้นก็รู้นะครับว่าเย็นไปพอสมควรแต่เอาละประเด็นมันอยู่ที่ตรงนี้นะครับนี่ เห็นไหมครับในต้นมะนาวเนี่ยครับจะมีต้นมะกรูดด้วยเห็นไหมครับ นี่ใบมะกรูดนะนี่ใบมะกรูดครับผม นี่แตกกิ่งออกมาทางนี้ อยู่กับต้นมะนาวนี้มาสองปีแล้วครับเดี๋ยวเดี๋ยวดูจะพาไปดูตรงแผลที่เราได้ทำการเอ่อ เป็นลักษณะของการเสียบยอดนะครับ เสียบกิ่งนั่นแหละเนาะ เดี๋ยวถ้ายังไงหาภาพ เก่าๆมาให้ดูได้จะเอามาให้ดูแล้วก็จะแสดงไว้ด้านบนนะครับในช่วงที่ เราได้เริ่มต้นทำเห็นไหมอันนี้ มะกรูดเอ๊ะมันอยู่คนละต้นหรือเปล่าอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวพาไปดู อันนี้มีมะนาวชัดเจนนะครับก็คือมีมะกรูดอยู่ในต้นมะนาวได้อย่างไรอ่าเดี๋ยวพาไปดูก่อนนะครับ เมื่อกี้กิ่งมานี่แล้วใช่ไหมก็ยังมีกิ่งมาตรงนี้อีกนะครับนี่เห็นไหม เออ นะ ก็ นอกจากกิ่งมาแล้วเสร็จปุ๊บกิ่งใหญ่ตัวนี้นะกิ่งใหญ่นี่มีน้ำนะ <laughs> อยู่ใกล้ไม่ได้นะนี่ปักมือ ครับเห็นไหม เออนี่มะกรูดนะนี่ออกมานี่เป็นเป็นยอดมะกรูดถือว่าสมบูรณ์นะครับสมบูรณ์ แน่นอนครับเมื่อเอ่อต้นไม้เนี่ยเวลาเขามีกิ่งก้านใหม่ขึ้นมาเนี่ยเขาจะ เอ่อเกิดรากใหม่ขึ้นมาด้วยเช่นเดียวกันนะครับ เดี๋ยวผมจะพยายามไปส่องดูตรงที่เราทำการ เอ่อเชื่อมกิ่ง นี่ เดี๋ยวจะซูมไปสักหน่อยเดี๋ยวติดกิ่งนี้แป๊บหนึ่งนะครับ เดี๋ยวซูมให้ดูนิดนึง เห็นไหมครับจะเห็นรอยแผลนิดหน่อยครับแต่ตอนนี้คือประสานกันดีแล้วเพราะว่าเมื่อสองปีที่แล้วนะครับ อันนี้ตั้งแต่กิ่งนี้ขึ้นไปนะครับนี่มันมีรอยแยกนะ ข้างล่างนี้กิ่งข้างล่างนี้เป็นมะนาวนะกิ่งข้างบนนี่เป็นมะกรูดเราเชื่อมที่ตรงนี้ อันนี้เป็นกิ่งของมะนาวนะนี่ กิ่งมะนาวนะตัวนี้ นะครับ ถ้ามาที่ ข้างล่างเห็นไหมครับ เขาจะมีกิ่งแขนงออก เนาะมีกิ่งแขนงออกส่วนตัวนี้เป็นลำต้นหลักลำต้นหลักนี่เป็นมะนาวครับนี่ มานี้เป็นมะนาวนะนี่นี่นี่ขึ้นมา เออพอดีขยายให้เห็นใหญ่เห็นไหมครับจะมีลูกมะนาว เออพอลงไปปึ๊บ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  ไปถึงแขนงข้างล่างนี้ เห็นไหมก็จะมีแขนงแยกออกนะครับ พอแยกมาฝั่งนี้เสร็จปุ๊บ มีแขนงแยกมาอีกตรงนี้อันนึง เราเสียบเสียบยอดเลยนะครับ เห็นไหมครับแล้วก็เป็นแผลที่สนิทมากนะครับ ก็แล้วก็เป็นกิ่งที่โตแล้วด้วยครับเพราะฉะนั้นก็คือแข็งแรงครับ ข้างล่างนี้เป็นมะนาวครับเป็นมะนาวนะ นี่เป็นมะนาวถ้าจะไล่กิ่งไปปึ๊บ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 ตรงนั้นปื๊ดขึ้นมา ปึ๊บปิบนู่นกลายเป็นกิ่งฝั่งนู้นครับนู่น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 เห็นไหม เห็นไหมครับเป็นยอดมะนาวนะตัวนั้นเออครับ นี่คือพามาดูนะครับ ก็ไม่ใช่ทำไว้แค่ต้นเดียวนะครับเดี๋ยวจะพาไปดูอีกต้นหนึ่งนะครับ ก็ ถือว่า แข็งแรงมากครับ สองปีแล้วนะครับก็เท่าที่พาเดินดูนะครับ เดี๋ยวดูอีกทีหนึ่งครับว่าเขาแตกออกไปยังไง นี่พอกิ่งบนนี้ใช่ไหมก็แตกออกไปนู่นที่พาดู เห็นไหมครับใบมะกรูดที่พาดู คราวที่แล้วปั๊บ แล้วก็มานี่เห็นไหมครับนี่ใบมะกรูดนะตัวนี้ไม่ใช่มะนาวครับนี่ ครับตัวนี้ก็มะกรูดครับผม คือพูดง่ายๆเอ่อมีสองอย่าง ในต้นเดียวนะครับ เอ่อจริงๆแล้วเกษตรกรก็สามารถพัฒนาไปได้อีกหลายอย่างนะครับเป็นตระกูลส้มนี่ นะครับ ก็เอาเป็นว่าเอ่อทำไว้เพื่อ ได้ศึกษาครับว่ามันเป็นไปได้จริง อายุก็สองปีครับตัวนี้เข้าปีที่สองก็ไม่เต็มดีหรอกปีกว่าๆนี่แหละนะครับ เก็บไปกินไปแกงได้จริงครับผม นี่ครับใบมะกรูดเก็บมาดมก็หอม หอมครับรอดูอีกทีหนึ่งเวลาตอนเขาจะมีผลนะครับอันนี้ก็คือขึ้นอยู่กับมะนาวต้นนี้จะสมบูรณ์แค่ไหนก็รอติดตามกันตอนต่อไป นะครับ เออพาดูตรงนี้ให้มากหน่อยเพราะว่าที่ทำมาคืออันนี้สมบูรณ์สุดนะครับ ก็มีใบเยอะนู่นด้านล่างก็ใช่นะครับนี่ แต่ตัวนี้เป็นใบมะนาวครับ เพราะว่ากิ่งเขาแยกออกมาเห็นไหม คือตัวนั้นแค่ขึ้นไปด้านบนอย่างเดียวแต่พอข้างล่างมานี่จะกลายเป็นมะนาวไง ครับ โอเคอันนี้คือหนึ่งต้นนะครับ ผมว่าใช้ได้เลยทีเดียวนะครับเดี๋ยวยังไงจะหาภาพขึ้นให้ แต่ไม่ได้มีบันทึกวิดีโอไว้เนาะที่เราทำคราวที่แล้ว ตั้งแต่ปีที่แล้วแหละ เอาล่ะเดี๋ยวยังไงตัดภาพไปดูอีกต้นหนึ่งนะครับ ครับก็ มาดูฝั่งทางนี้บ้างครับ เอ่อเราก็ปลูกลงดินนะครับเมื่อก่อนนี่จะปลูกเป็นในท่อเนาะ ในท่อ อันนี้ก็ปลูกลงดินครับ ก็มีผลอยู่แต่ตัวนี้เป็น ปลูกด้วยกิ่งตอนนะครับ กิ่งตอนทั้งนั้นแหละอยู่นี่ครับตอนเองครับผมไม่ได้ซื้อใครหรอกนะครับ ทำกิ่งตอนมาจากฟาร์มที่หนึ่งครับตอนนี้มีคนถามว่าเอ๊ะณรงค์ศักดิ์ฟาร์มแห่งที่สองแล้วฟาร์มแห่งที่หนึ่งไปไหนนะครับ ก็คือให้เกียรติเขานั่นเองนะครับคือให้เกียรติเขาในฐานะทำให้เราได้รู้จักเกษตรนะครับ ได้เป็น สวนฝึกหัดนะครับอยู่ท้ายบ้านเนาะ เราก็ทำมะนาวนะครับมีทำมะนาวมี เอ่อทำแกลบดำนะครับ แล้วก็มี ทำเผาถ่านเนาะเป็นคนเอาถ่านนะ มีเผาถ่านมีทำน้ำส้มควันไม้ครับจัดจำหน่ายในช่วงเวลานั้นมีไก่นะครับ พื้นเมืองครับที่เลี้ยงไว้ ก็เลยได้โอกาสนะครับเอ่อทำมะนาวเนาะเราทำกิ่งพันธุ์จำหน่ายด้วยในในครั้งนั้นนะครับ แล้วก็ทำน้ำยาล้างจานนะครับ เอ่อ มีผลของมะนาวไว้จำหน่ายนั่นคือ เอ่อฟาร์มที่หนึ่งในช่วงแรกมีสระหลังบ้านนะครับที่จะได้เลี้ยงปลาด้วยนะครับ เออ ก็เดี๋ยวจะพามาดูนะครับ อีกทำได้ไว้ได้อีกต้นหนึ่งแต่ต้นนี้จะไม่ สวยงามเท่าต้นนั้นสักเท่าไหร่อันนี้ฝนตกครับถูกฝนเมื่อคืนนี้ นะครับวันพฤหัสที่ยี่สิบเก้าเมษายนนะครับ ทำถนนใหม่เจอฝนก็เป็นดินทรายแบบ ล้วนปนทรายเนาะก็ถ้าฝนตกดินจะแน่นนะครับ ถนนจะสวย แล้วก็ดินไม่ติด ล้อรถนะครับวิ่งง่ายสะดวกนะครับทีนี้ นู่นมียกสูงขึ้นด้วยอันนี้พาชมนอกเรื่องไปนิดนึงอ่ะเดี๋ยวมาดูอีกสักต้นหนึ่ง นี่แหละอยู่ตรงนี้แหละ ก็เสียบไว้พร้อมกันเหมือนกันนะครับแต่มันขึ้นอยู่กับว่าเราเลือกกิ่ง นี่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 ของเขาเนี่ยครับนี่ติดมาเนี่ย เออ นี่ มันอยู่ที่ว่าเราเลือกอะไรกิ่งแบบไหนนะครับ เห็นไหมอย่างเช่นว่ามันเป็นแขนงเล็กพอเป็นแขนงเล็กนี่ แขนงเล็กของต้นมะนาวก็ เอ่ออาหารอาจจะ เออเขาเรียกว่าอะไร หาอาหารไม่เก่งกิ่งเล็กอ่ะ เนาะ ถ้าเราเลือกกิ่งที่มันอวบๆหน่อยในตอนที่เราเสียบคราวแรก ก็อาจจะเป็นเหมือนตัวอย่างที่ผมให้ดูไปคราวแรกนะครับเพราะว่าเขาแยกเป็นกิ่งใหญ่เลย อันนี้เหมือนเป็นแขนงกิ่งเล็กๆอ่ะมันก็ทำให้ไม่ไม่ไม่สมบูรณ์มากแต่ก็นับว่าแข็งแรงครับผมดูใบเป็นเงามันเงาเลย นะครับก็พูดง่ายๆก็คือเดี๋ยวดูกิ่งแป๊บนึง เออ เนี่ยกิ่งตัวเนี้ยขึ้นมาปุ๊บเนี่ยเป็นของเขาหมดเลยนี่ นะครับอันนี้มะกรูดอันนี้มะกรูดเหมือนกันนะนี่มะกรูดนะนี่มะกรูดครับผมมะกรูดนะ แต่พอไปอีกกิ่งหนึ่งทางนี้นี่เป็นมะนาวนะ <laughs> ก็ พามาเยี่ยมมาชมครับ เออว่า มะกรูดนะเราสามารถเสียบกิ่งเนาะเสียบกิ่งเสียบยอดเนี่ย เออกับต้นมะนาวได้คือฝากเลี้ยงได้เนาะ ปลูกมะนาวก็ได้ทั้งสองอย่างครับผม เออ ก็ สวยงามครับกำลังได้รดน้ำเนาะ ก็ใช้ ใช้น้ำประปาครับช่วย เพราะเมื่อก่อนก็ต้องเอ่อตากน้ำจากสระมาก็ทำให้ไม่ค่อยสะดวกสักเท่าไหร่ก็ต้นก็ไม่ค่อยโตนะครับ แต่พออยู่ตรงนี้ก็รู้สึกว่าจะอวบอันขึ้นมา ทีเดียวนะครับ มะนาวเป็นเอ่อ ชอบชื้นนะครับชื้นๆแบบนี้เนี่ยแกชอบเลยแหละ ชอบชื้นแต่ไม่ชอบแฉะครับ ถ้าแฉะคือฝนตกมาเปียกแฉะๆปุ๊บเลยแล้วแล้วถ้าน้ำขังนี่ก็คือรากเน่านะครับ เขาเขาเขาเป็นอย่างนั้นนะ แล้วก็ ลักษณะการหากินของของราก นะครับจะหากินผิวดินนะครับไม่ได้หากินลึกนะ ไม่ได้หากินลึกเพราะฉะนั้น ตัวรากของเขาก็จะอยู่ขนานกับตามทรงพุ่มของเขานี่แหละนะครับถามว่ารากเขายาวแค่ไหนเขาก็มาตามทรงพุ่มตามทรงพุ่มของเขานี่แหละหากินบริเวณนี้ ผิวดินลึกลงไปอีกนิดเดียวเองนะครับ ไม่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 ใช่ไม้ยืนต้นที่ เอ่อพวกยางนาที่จะดิ่งลงดินนะครับเพราะพืชแต่ละชนิดเนี่ย จะมี เอ่อชั้นดินในการ รับอาหารของเขาเนี่ยแตกต่างกันเอาละครับวันนี้ก็ ขอบคุณทุกท่านมากๆนะครับที่ ติดตามชมมาตั้งแต่ ช่วงแรกของคลิปนะครับ หากท่านใดยังไม่ได้กดติดตามก็อย่าลืม กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับเราด้วยนะครับ แล้วหากมีอะไรดีๆต่อไปเราจะมานำเสนอ อีกครั้งหนึ่งครับพบกันใหม่คลิปหน้า วันนี้ขอบคุณมากสวัสดีครับ